ครับมาดูกันต่อนะครับในเรื่องส่วนลดในโปรแกรม EXCEL นะครับ ก็มีคำถามจากทางบ้านนะครับบอกว่า นี่นะครับอันนี้คือคำถามของทางบ้านนะครับ บอกว่าถ้าลดเบิ้ลลดค่ะเช่นลด 40% แล้วพิมพ์ต่อมาเลยนะครับว่า 3% ใส่สูตรยังไงคะ น่าจะหมายถึงอย่างนี้นะครับสมมุตินะครับถ้าซื้อครบ 1,000 บาทเนี่ยนะครับให้ลดไปแล้ว 5% นะครับ แต่ถ้าครบ 1,500 บาทเนี่ยก็ลดไปอีกนะครับอีก 5% นะกลายเป็น 10% อย่างเงี้ยนะครับคือ5กับ5นะครับหรือ ลดไปแล้ว 5% ลดอีก 10% อย่างเงี้ยคือลดเบิ้ลลดต้องทำยังไงนะครับคำถามของคุณจุธามาศนะครับของคุณจุธามาศนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าทำยังไงนะครับคำถามนี้นะครับ ผมเมคตารางขึ้นมานะครับผมเมคตารางขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับผมเมคตารางขึ้นมานะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็คือผมมียอดซื้อสินค้านะครับ999นะครับ 1,000 1,499 แล้วก็ 1,500 นะครับนี่นะ แล้วก็ 1,499.50 นะครับคือไม่ถึง 1,500 นะครับ ก็คนที่ทำสูตรนี้ได้นะครับก็ทำโจทย์นี้ได้นะครับก็จะเป็นคนที่ ต้องเคยใช้โปรแกรม EXCEL นะครับแล้วก็เขียนสูตร if มาก่อนนะครับ เขียนสูตร if มาก่อนนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับก็ต้องย้อนกลับไปดูสูตร if นะครับในช่องนี้นะครับรู้สึกผมจะเคยพูดไว้แล้วนะครับ ในคลิปก่อนๆนะครับเรื่องการใช้ if นะครับ if เนี่ยจะเป็นเงื่อนไขนะครับ พอใส่เงื่อนไขไปที่1เสร็จแล้วก็มันจะแตกเป็น จริงกับเท็จนะครับจริง นะครับ จริงแล้วก็เท็จนะครับ ก็คือหลักการก็คือพอจริงแล้วเนี่ยให้ทำอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับพอเท็จนะครับถ้าเข้าเงื่อนไขเท็จเนี่ยให้ทำอะไรก็ว่าไปแบบนี้นะครับจะมีแค่นี้นะฮะคือเขียนเงื่อนไขมาก่อนนะครับแล้วถ้าจริงให้ทำอะไรนะครับถ้าเท็จให้ทำอะไร นะครับ ก็มาดูวิธีการนะครับข้อนี้นะครับ สูตรที่ได้นะครับอยู่คลิกไปที่ช่องนี้นะฮะช่องศูนย์นะครับ ผมจะเขียนสูตรไปด้านบนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวอธิบายสูตรกันนิดนึงนะครับ มันจะมีสูตร if ซ้อนกัน2ตัวนะครับ ก็คืออันดับแรกนะครับผมเขียนสูตรตัวนี้ใส่เท่ากับนะครับ if ค่าไหนนะครับ if ช่อง B9 นะครับ B9 คือช่องนี้ นะครับช่องที่ใส่สีเหลืองนี่นะครับช่องนี้ นะครับก็ สูตรจะคิดจากช่อง B9 นะครับ B9 นะครับเขียนไว้ว่า if B9 นะครับถ้า B9 มากกว่า 1,500 บาทนะครับ ให้โชว์ส่วนลดในช่องนี้เป็น 10% เห็นไหมฮะ นะครับนี่คือเงื่อนไขนะครับ if ถ้า B9 มากกว่าหรือเท่ากับ 1,500 บาทนะครับ ให้โชว์เป็นเลข 10% ช่องนี้นะครับ แต่ถ้าไม่จริงนะครับไม่จริงคือผมใส่คอมมาไว้นะครับแล้วก็เขียนสูตร if ถัดไปนะครับ if B9 นะครับมากกว่า หรือเท่ากับแค่ 1,000 นะครับเมื่อกี้ 1,500 นะครับต่อมาเหลือ 1,000 นะครับถ้าเหลือแค่ 1,000 เนี่ยให้ลดได้แค่ 5% นะครับ นะครับ แต่ถ้าไม่จริงนะครับ คือไม่เข้าเงื่อนไขเลยนะครับ ก็ให้แสดงค่าปกตินะครับ คือไม่ได้ส่วนลด เห็นไหมครับ มันจะจ่ายจริงเนี่ยเหลือ 999 นะครับ เพราะว่าคนที่ซื้อของไม่ถึง 1,000 บาทนะครับ จะเป็นการใส่สูตร if ซ้อนกัน 2 ตัวนะครับ ก็คือนะครับ นี่คือ if ตัวที่ 1 นะครับ นี่คือ if ตัวที่ 2 นะครับ โอเค มาดูนะครับ หลังจากเขียนสูตรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือ if ส่วนที่1นะครับ if ชั้นที่1นะครับ แล้วก็ if ชั้นที่2นะครับ เห็นไหมฮะอธิบายอีกครั้งนึงนะครับ ถ้าพูดเป็นภาษาแบบคนปกตินะครับ ก็คือถ้าซื้อของมากกว่า 1,500 บาท มากกว่าหรือเท่ากับนะครับ 1,500 บาท ถ้าจริงเนี่ยถ้าจริงเมื่อไหร่นะครับ ให้โชว์เลข 10% นะครับ แต่ถ้าไม่จริงให้เช็คเงื่อนไขต่อมาคือถ้าซื้อของนี่คือ B9 นะครับ ซื้อของมากกว่าหรือเท่ากับ 1,000 บาท ถ้าจริงแล้วก็ให้โชว์ 5% แต่ถ้าไม่จริงนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ไม่ต้องทำอะไรคือไม่ได้ส่วนลดนะครับ ก็จะไม่ได้มีการลดเบิ้ลลดขึ้นมานะฮะโอเคไหมครับโอเค นี่คือเขียนสูตรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ เขียนสูตรอันเนี้ยใส่ที่ช่องนี้นะครับ ถ้ามันเป็นจริงเมื่อไหร่นะครับมันจะโชว์ตัวเลขส่วนลดมาตรงนี้นะครับโอเค ผมลากลงมานะครับ ผมเขียนสูตรครั้งเดียวนะครับ ลากลงมาเลยนะฮะเห็นไหมครับ มีคนเดียวที่ซื้อเกิน 1,500 นะครับ คือคนนี้นะฮะก็จะได้ส่วนลด 10% นะครับ คนนี้นี่เฉียดนะครับ คือซื้อ 1499.50 ก็เลยได้ลดแค่ 5% คนนี้ไม่ได้เลยนะครับ เพราะไม่ถึง 1,000 บาทครับนี่ฮะ คนนี้นะครับ ซื้อแค่ 999นี่ฮะ โจทย์บอกว่าถ้าซื้อครบ 1,000 ถึงจะลด 5% นะครับ คนนี้ซื้อได้แค่ 999 ก็เลยได้ลด ไม่ได้ลดนะฮะนะครับ คือ0 บาทเลยนะครับ โอเค ต่อมานะครับ ที่ช่องจ่ายจริงนะครับ ช่องจ่ายจริงก็คือเอาราคาปกติลบกับส่วนลดนะครับนี่นะราคาปกติลบกับส่วนลดลากลงมาเลยนะฮะนี่นะครับ คนนี้ได้ลดสูงสุดนะครับ ทีนี้ช่องนี้นะครับ อยากรู้ว่าไอ้ที่ได้ส่วนลดกันเนี่ยลดเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ ก็เอาช่อง B9 คูณ C9 แล้วลากลงมาเลยครับ เห็นไหมครับ ส่วนลดจะออกมาเป็นเงินแบบนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยเพียงเท่านี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าได้ส่วนลดเบิ้ลลดเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ เวลาจ่ายเงินจริงเท่าไหร่นะครับลดเป็นเงินเนี่ยกี่บาทนะครับ โอเคนะครับ ถ้าไม่เข้าใจลองกลับไปกรอคลิปดูช้าๆก็ได้นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ คือลดเบิ้ลลดนะครับ คือใช้ if ซ้อนกัน2ตัวนะครับ หวังว่าคงไม่ยากเกินไปนะครับ ลองทำดูนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณครับฝากรบกวนกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ